สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราอยากจะกลับย้อนมาดู ในบ้านของเรานะครับว่า ลูกหลาน ลูกเล็กเด็กแดง ที่เรามีกันอยู่นั้น วันนี้มีพฤติกรรม มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร ผมนั้น ได้สังเกตดูนะครับว่า เด็กไทยนั้นถูก เอ่อเลี้ยงดูอย่างไข่ในหินเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นดูแลแล้วก็ให้ความสุขให้ความสนับสนุนบางครั้งอาจจะมากเกินไปครับ จนทำให้เด็กหลายๆคนนั้นมีนิสัย มีภูมิคุ้มกันนั้นค่อนข้างจะอ่อนแอ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ วันนี้เด็กๆหลายคนนั้น กำลังอยู่เหนือกฎหมายครับ กำลังอยู่เหนือความถูกต้อง กำลัง ไม่มีความยุติธรรม อยู่ในสังคม เพราะเขาเป็นลูกของคนรวยหรือคนมีอำนาจ สังคมเรา ยอมรับได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่าเด็กเหล่านี้ขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ถามว่าถูกต้องหรือไม่ ยุติธรรมหรือเปล่า วันนี้เราต้องมาสะสางกันแล้วล่ะครับ ถ้าวันนี้สังคมยังหลีตาหนึ่งเปิดตาหนึ่งกฎหมายยังปล่อยปละละเลย ให้เด็กเหล่านี้นั้น เป็นนักเลง และเป็นคนร้าย สิ่งที่จะ ประสบปัญหาก็คือตัวเขาเองครับตัวเขาเองนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตในขณะเดียวกันนั้นก็ส่งผลกระทบ ให้กับผู้อื่น ได้รับความเสียหายอย่างมากมาย วันนี้น่าสงสาร คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่แล้วก็จะประสบปัญหา มีปัญหากับเด็กเหล่านี้วันนี้ในประเทศจีนนั้น มีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะนะครับเป็นลูกของนักการเมืองขับรถเฟอร์รารี่ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ แล้วปรากฏว่าในรถเฟอร์รารี่นั้นก็มีผู้หญิงเปลือยตัวเองอยู่ในนั้น เสียชีวิต นำไปสู่การตรวจสอบ ที่มาของเงิน ว่าทำไมพ่อแม่นั้นถึงมีเงินซื้อรถแบบนี้ให้กับลูก ไปทำความเสียหายให้กับสังคม สุดท้าย ก็สืบสาวราวเรื่องได้ว่าพ่อนั้นคอร์รัปชัน พ่อนั้นทำความผิด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นั้นในประเทศจีนนั้นจับทั้งเด็ก จับทั้งพ่อแม่ล่ะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องมาแก้ไข ปรับปรุง บริหารในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ